สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ ICOM IC 2200H นะครับ 2002 2001 2003 นะครับบันทึกเหมือนกันนะครับ วิธีบันทึกมันก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มบนเนี่ยปุ่ม power นะกดไปหนึ่งทีครับปึ๊บ มันก็จะขึ้นแบบความถี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ามาเจอในโหมด M Memory แบบนี้นะครับ ก็คือมันอยู่ในโหมด Memory นะครับ ก็คือโหมดที่เราบันทึกช่องไว้นั่นเองนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะบันทึกนะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory ให้ M มันหาย หรือให้เลข 2 มันหายนะครับ โดยกดตัวนี้ปุ่มขวาสุดนี่ V Megahertz เนี่ยครับ ตัวนี้กดไป 1 ทีนะครับ ให้ M กับเลข 2 มันหายนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ กดไป 1 ทีครับปุ๊บ นะครับ ทีนี้การบันทึกมันก็ วิธีใส่ความถี่มันก็จะมี 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1กดผ่านไมค์มันจะสะดวกสบายมันจะง่ายนะครับ 2 กับ ใช้มือกดเอานะครับมันจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าความถี่ใกล้ ๆ กันมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะสมมุติผมจะ บันทึก 1 52 700นะครับ ก็ให้หมุนตรงนี้ครับเนี่ยครับ152 อันนี้ 152 700 ก็ปรับนี้ไปครับนี่ครับ ให้มันเป็น700นะครับนี่ครับ อันนี้เป็น แบบมือนะครับ แบบมือให้เป็น 700นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ152 700 เห็นไหมครับ มันก็ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไป 168 นะครับเราจะกดไป 168 นะครับ แล้วก็หมุนครับ เห็นไหมครับ มันจะนานนะครับ ไป 168 กว่าจะไปถึง 168 อันนี้มัน 15 นะครับไป 168 มันก็นาน ให้ไปแบบลัดนะครับ ให้กด V Megahertz เนี่ยครับ1ทีครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมาเลข 5 เราก็ปรับหมุนตรงนี้ครับ หมุน dial นี่ครับ ไปเลข 8 นะครับ 168 ใช่ไหมครับ 168 เสร็จแล้วให้กดตัวนี้ 1 ทีครับ V Megahertz นี่ครับปุ๊บ 168 ก็เป็นเลข 8 ครับเลข 8 เสร็จแล้วกดซ้ำอีก 1 ทีครับ V Megahertz ครับปุ๊บ 3 ตัวหลังให้หมุนเอานี้ครับ 168 750 นะครับ750เห็นไหมครับ มันก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับ อันนี้แบบมือนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบไมค์มันจะง่ายนะครับอ่ะผมให้ดูแบบไมค์นะครับ ก็กดผ่านไมค์เลยนะครับนี่ครับไมค์ วิธีกดผ่านไมค์นะครับ ให้ท่านกดตัวไมค์ที่ไมค์ตัว C นี่ก่อนเนี่ยครับตัว C Enter C นี่ครับกดไป 1 ทีครับปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวมันจะหายก็กด 1 cc นะครับ1 cc สมมุตินะครับ1 cc 900นะครับ1 cc 900 ก็กด ได้เลยเห็นไหมครับอ้าวกด 154 250 นะครับก็กดตัว C เหมือนเดิมครับ ให้ตัวเลขมันหาย 154 154 250 นะครับนี่ก็ได้เลยนะครับนี่ครับสมมุติผมได้ความถี่นี้นะครับ 250 ผมจะบันทึกตัวนี้นะครับวิธีบันทึกให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดตัวนี้นะครับกดตัวล่างนี่ครับตัว SMW เนี่ยครับกดไปหนึ่งทีครับปึ๊บนะครับ มันจะให้ใส่ช่องนะครับ มันจะให้ใส่ช่องไอตัวเลขไอตัวนี้ท่านไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้ท่านเลือกช่องนะครับที่ต้องการจะใส่นะครับ เลือกมันได้ทั้งหมด 199 ช่องนะครับ ตัวนี้โอ้เหลือเฟือเลยครับผมจะเอาไว้ช่องที่1นะครับไว้ช่องที่1นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้ท่านกดตัว SMW กดแช่ไว้มันจะมีเสียงตึ๊ดๆคือการบันทึกนะครับเอาทำพร้อมกันนะครับ กดแช่ไว้ปึ๊บตึ๊ดเห็นไหมครับก็คือ หมายความว่ามันบันทึกเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ มาแล้วช่องที่1นะให้กดM เนี่ยครับกดไปหนึ่งทีครับปึ๊บมันจะขึ้นช่องที่ 1 เห็นไหมครับ มันก็อยู่ในโหมด Memory ช่องที่ 2 เห็นไหมครับ มันก็เห็นไหมครับนี่ก็คืออยู่ในโหมด Memory ถ้า M อย่างเงี้ยก็คือในโหมด Memory นะครับช่องที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี่นะครับ เห็นไหมครับง่ายๆครับไม่ยากครับวิธีบันทึกช่องนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะให้ผมรีวิวนะครับการใช้งานรุ่นต่างๆ ก็ทักแชทมานะครับ ถ้ามีเครื่องอยู่ผมก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอติดไว้ก่อนนะครับมีเครื่องมาก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นผ่านคอมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งตัวนี้นะครับGM 338ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการบันทึกผ่านคอมนะครับคลิปหน้านะครับผมจะแนะนำเป็นการบันทึกช่องตัวนี้นะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ